ฉันแค่อยากจะหายตัวไป sometime ความรู้สึกนี้มันจะไม่ทำงานพามัน flashback กลับไปในวันวานเธอคงเห็นฉันเป็นคนน่ารำคาญ I just wanna listen นะ เธอแค่อยากจะ test นะ
แล้วมันฉลาดมากอยู่ดีมันเดินมาดักหน้ากู
เออ ตัวไหนอะ
ตัวเด็กเป็ด คลิปนี้เดี๋ยวกู
ตัวอะไร
เดี๋ยวกูเล่นยาวเลยกูไม่ตัดด้วย กูตัดเอฟเฟกต์ fuck you หนึ่งทีแล้วกูก็วิ่งกลับเลย ฮ่าฮ่าแค่นี้ก็เดินจงกรมชนะละ
น่ะนี่โคเดลอะ
เออ เออลืมบอกไปแล้วนะครับ นี่อาจจะเป็นการเล่นที่ปกติมาก อย่างแรกเลยคือเราต้องหาหนังสือ และประเด็นสำคัญเลยคือ เดี๋ยวก็น่าจะใกล้ตายในเร็วๆนี้แหละดูทรงละ
เกมถ้าเองเล่นแล้วเองจะเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้ทอฝันมันใกล้จะเล่นแล้วเนี่ย นี่มันจะเป็นยังไงวะ
เฮ้ย นี่ไง แกเออตอนนี้ไม่มีหนังสือแสดงว่าคนสร้างไม่ มันกัดกูแล้ว มัน ต่อยกูแล้วหนึ่งทีกันเล็ก
ฟิล์มคือเองเจออะแล้วเองไม่ค่อยแบบทำเสียงตกน้ำเสียงแบบตกใจเท่าไหร่เว้ยแต่ถ้าเราเจออะ
นี่น้ำเสียงไม่ตกใจเหรอ นี่น้ำเสียงไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ไม่ตกใจเว้ยคือเองไม่กรี๊ดด้วยเลยเราเจอเราจะแบบอ้าย
อืม เฮ้ยปกตินี่เราต้องกินแล้วเนี่ยแต่เหมือนกับว่าตาลสี่เล่ม โอ้โห เดี๋ยวมันมาสี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวมันลุมเซิงกูนะวิ่ง
นี่ฟิล์มยังขนาดนี้เดี๋ยวเราลองดูคนอื่นดีกว่า
ชายผู้คนที่ไม่กลัวผีที่สุดในแก๊ง ยังขนาดนี้ แล้วพวกกลัวผีจะขนาดห้าเล่ม โอ้โห เล็กห้าเล่มแล้ว
เฮ้ย แค่สามเล่มเหรอเพื่อน
กูว่ากูตายตรงนี้แหละโค้งสุดท้ายเพื่อน ขอแค่อย่าเจอทางตันแล้วรอดแน่ แต่แค่ต้องวิ่งสี่คูณล้าน
ดืด
ไม่มันน่ากลัวอย่างหนึ่งรู้ไหมที่มันจะทำให้ตายอ่ะ คือตัวหนึ่งมาข้างหน้าตัวหนึ่งมาข้างหลังอ่ะ
เออเออ เราเคยเจอแบบมันเดินมาทางเดียวกันอ่ะ
เราเจอตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหลังมาสองรอบละ เอ๊ะคุณแจนี่เขาอยู่ในเครื่องซักผ้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดินมาทางเดียวกันบ่อยเลย
เด็กเป็ดมาแล้วมันเดินจงกรมแข่งกับกูมา นั่นไงกูโดนละ คุณยายมาละ คุณยายกับเด็กเป็ดมาด้วยกัน มาคอมโบกันซะเหลือเกิน ผมก็ปิดประตูไปหนึ่ง step ยื้อเวลาไปหนึ่งรอบ พังประตูไป ผมได้วิ่งต่อไป
เฮ้ย
เหมือนกับว่าเป็นการปิดปิดประตูเนี่ยน่าเป็นการถ่วงเวลาที่ดีที่สุดละ
มันจะถ่วงได้แป๊บนึงอะยกเว้นในห้องที่เองอยู่มัน
หกเล่ม
เอาว่ะ
กูไม่รู้ว่าตานี้ชนะแพ้กูเอาแค่นี้แหละกูบอกเลย กันแม่เฮ้ยมันว้ามาหากูแล้วมันรักกูอ่ะ เล็กมันรักเรามากเลยอ่ะ มันว้ามาหาเราตลอดเลย
เออ
อะไรนะ
ถ้าเองเดิน
อะไรกันเล็กเราเดินจงกรมอยู่
เฮ้ยเอาดิ สู้กับคนเดินจงกรม
เฮ้ยยุงกัดเออ
เดี๋ยวรอดูนะ
โอ้ยมัน warp มาอีกแล้วล่ะเฮ้ยคือถ้ามัน warp มาเนี่ยตัวละครเรามันจะหันหน้าไปกระเล็กจริงด้วยหกเล่มแล้วมัน warp สองรอบติดเลยอะ
เหรอ
เออ โอ้ยคุณยายอีกโอ้
ไอเกมภาคแรกแล้วมันเคย warp มันเคย warp แบบว่ามัน warp มาอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ไปไหน
เฮ้ยกูบักอะ
จนกว่าเราจะเดินไปใกล้
เฮ้ยเฮ้ยเรารอดเรายังรอดอยู่ขออย่างเดียวตัว warp อย่ามาถ้าตัว warp มาคือเราจบเพจเลยตอนเนี้ย เพราะเลือดเราเต็มหน้าจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ยไอสองตัวนี้มันแทะประตูไปหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ยแล้วกูจะรอดยังไงอะกูไม่มีทางรอดแล้วเนี่ย กินประตูกูหมดแล้วพวกมึงอะนู่นนู่นกูอยู่ประตูนู้นกลับไปกลับไป ปิดประตูถ่วงเวลากัน
อะไรเนี่ย
ถ่วงเวลาได้อยู่ปิดประตูอะ ถือว่าใช้ได้ อยู่ในห้องนี้แป๊บ หากุญแจ คืออีกสองเล่มคือไม่รู้มันจะหาจากไหนแล้วอะมันอาจจะหมดแล้วก็ได้นะก็เล็กเองอาจจะหลอกดาวเราแล้ว มัน warp มาอีกแล้วไอ้มัน warp อยู่หลังประตู
มันมีคนเก็บครบอยู่แต่ว่า
นะเดี๋ยวเราหาทางกัน อ๋อเรายังเดินจงกรมอยู่ที่เดิมอยู่เลย ตอนเปิดแผนที่นี่เราจะไม่สามารถกดเดินได้ใช่ไหม แสดงว่าเราต้องคิดหนักเลยใช่ไหมจนกว่าจะเปิดแผนที่ได้แต่ละรอบ
ทุกคนเฮ้ยมันมา
เอาดิคลิปนี้สิบนาทีเราก็จะลงอ่ะเพราะตอนนี้หัวใจจะวายตายอยู่แล้วเนี่ย ปิดประตู เปิดประตูวิ่งหนีสี่คูณร้อยรัน พึบไม่เจอของ กล่องไม้ก็ไม่มีเอาประตูปิดเอง คือเดี๋ยวนะเราต้องคำนวณหน่อย เราต้องเดินขึ้นไปเว้ย แล้วเราก็มีทางเลี้ยวตรงนี้ มันจะมีทางเข้าตรงนี้ แสดงว่าอีกสองอันน่ะน่าจะอยู่แถวจุดเริ่มอะที่เรามาตั้งแต่แรกเลยอะ เพราะเราไม่ได้ไปเถอะ
มันมีประตู อ๋อแถวๆจุดเริ่มใช่ป่ะ
เออเออ เล็กมันวับมา
มันบางอันมันอะ บางอันบางเล่มอาจจะอยู่ในห้องล็อกก็ได้ ห้องที่มันล็อกอยู่
เรามาหลายรอบแล้วห้องล็อกเลย เนี่ยประตูเนี้ยมันพังแล้วห้องนี้เลยไม่ได้มานี่หว่า แต่ก็ไม่มีกุญแจหรือไม่ก็สมุดเลยทางตันชิบหาย อ่าตอนนี้
อืม
หัวใจกำลังจะวาย อาการกำลังปางตาย มัน warp ไปอีกแล้วเฮ้ยมันจะ warp ทำไมวะเฮ้ย สิบรอบแล้วมั้งเนี่ย ก็ยังเดินอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ
ไอ้ที่มัน warp อะนะ
เออมัน warp มาสิบรอบแล้วเนี่ย ทางนี้เรา
สมุดกี่เล่มแล้ว
หกเล่ม
แปดใช่ไหม โอ้โหเออ
เดี๋ยวนะจุดเกิดเราต้องเดินตรง เราดูแผนที่อยู่ เราเลี้ยวทางนี้ มันจะมีห้องแถวนี้อยู่ ตรงนี้ไม่มีต้องดูทุกที่ไว้ตอนนี้เพราะว่าเราคิดเองหรือว่าเราไม่ค่อยเจอคุณยายกับเด็กแล้วตอนเนี้ย แล้วเราก็ต้องเดิน ตรงไป เอ้ยกดกดกดปิดไฟทำไมวะเฮ้ย นี่ไงห้องนี้ไม่ได้เข้า เอาเข้าแล้วแต่เราปิดประตูไว้เนี่ยนะ เฮ้ยไอ้มวย
เอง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  เอ้ยเดี๋ยว เองไม่เจอคุณยายกับ
มันทำฟันใส่ศัตรูมาเจาะนูเจาะนี่มันเจาะหูเจาะ ตรงที่สะดือมันชอบของโดนโดนทางไอโฟนไอแพดมันชอบยุงชอบพูดเท็จ